ไปเริ่มกันที่
ยังไงยังไงพวกกัน
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก่อนเริ่มข่าวมีคอมเมนต์เขาบอกว่าสวัสดีครับพี่สุดหล่อหมาตายควายตะลึง
ว่าว่า เฮ้ย
อ๋อเขามาเขาหมายถึง
เขาหมายถึงใครวะเนี่ย
ปีเตอร์โบสใช่ไหม
ใช่ก็ได้
โอเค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 
นะครับอ่ะไปเริ่มที่ข่าวแมนยู
เออ ครับผม
นะครับโอ้โหมีหลากหลายประเด็นแล้วเดี๋ยวเราต้องมาจะมาย้ำอีกทีนึงว่าข่าวไหนที่มันน่าเชื่อถือมากๆนะครับเริ่มที่เชื่อถือที่สุดในวันนี้เลยเนื่องจากมาจาก
อืม
บี บี ซี แล้วก็ Sky Sport
ผมบอกเลยว่าเมื่อเช้าในฐานะแฟนผีตื่นมาเปิดคอมเท่านั้นแหละร้องเฮ้ย
อืมโอ้โหข่าวใหญ่เปี้ยงป้าง
คอมมันเปิดไม่ติด
<laughs>
โอเค ต่อนะ ต่อแล้วนะต่อแล้วนะ
ต่อเลยพวกกัน
ครับมันเป็นข่าวใหญ่จากทาง บี บี ซี กับ Sky Sport เลย รายงานบอกว่าแมนยูจะเปิดสงครามกับแมนซีล่าตัวคนนี้ครับแฮร์รี่
อื ม
อืม
แม็กควาย
ครับ
ใช่หลังจากที่เมื่อหลายปีก่อนสิบปีที่แล้วไปเป็นสไปเดอร์แมน
คนละแม็กควาย
คนละแม็กไวร์
ทำไมวันนี้เราติดเล่นมุกกันอย่าง
เออ อ่ะก็คือสนใจใช่ไหมแมนแมนยูกับแมนซิตี้
ใช่ ถูกต้องคือเป็นการรายงานของสองสื่อใหญ่ที่พูดตรงกันเลยบอกว่าก่อนหน้านี้แมนยูคือกลายเป็นมวยรองเพราะ
อืม
อืม
ครับ
แมนซิตี้ได้ เป็นมีภาษีดีกว่าในการคว้าตัวแม็กควายแต่คราวนี้แมนยูเอาจริงนะจะเอา
อืม
เออ
คนนี้ให้ได้
เรื่องของเรื่องคือ บี บี ซี กับสกายมาพร้อมกันเนี่ยแสดงว่าอันนี้คงล็อกเป้าแล้ว
ถูกต้อง
คือก่อนหน้านี้ผมว่าเขาก็สนใจ เดอริกจริงๆนะ
ครับ
แต่ไปมาๆผมก็ว่าเขาก็เห็นแหละ มันมันดูแล้วจะยาก
อืม
เดอริกเองก็ใจเอ็นเอียงไปทางบาซ่าค่าเหนื่อยก็แพงหรือเปล่า
ครับ อืม
ครับ
ผมว่าแม็กควายก็ดูเหมาะสมดีนะ
แต่จุดจุดสงสัยคืออะไรรู้ไหมครับ
ยังไง
จุดสงสัยก็คือว่า บี บี ซี ที่เขานำหัวของเขาเนี่ย
อ่ะ
เขาพาดทำนองว่าแมนยูกลับมาให้ความสนใจ
อืม
เหมือนเหมือน
แต่แต่ของสกายเนี่ยลงว่าแย่งเลยกับแมนซิตี้เลย
อ่า แต่ผมว่ามันก็อาจจะคล้ายกันกลับ
ครับ
อืม
มากลับมาเพื่อแย่งไง
อ่า
ใช่
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ไง
อืม
คือของ บี บี ซี ลงทำนองว่าเคยสนใจ แล้วกลับมาสนอีก
อืม
อ่าก็เพราะว่าปีที่แล้วมันมีข่าวไง
อ่า ใช่ใช่
ใช่แต่คือหลังๆมันก็หลุดไปหลายทีแมนยูอ่ะเพราะว่ามันไปมีข่าวกับเดลิกบ้างคูลิบาลี่บ้างแล้วกลับมาแม็กควายอีกรอบหนึ่งในคราวนี้
ผมว่าสุดท้ายอาจจะเหมาะสมที่สุดก็ได้นะคนอังกฤษเหมือนกันด้วยแล้วมันมีรายละเอียดอะไรอีกไหม
ใช่ คือรายละเอียดเขาบอกว่าแมนยูก็ต้องการ
อืม
ดาวเตะอังกฤษเข้าไป
อืม
อืม
สร้างทีมส่วนแมนซิตี้อ่ะก็ต้องการกองหลังที่เก่งๆเข้าไปแทนแฟนซองคอมพานี
ครับ
คือต่างต่าง
อ่า
อืม
ต่างคนก็ต่างมีจุดมุ่งหมายของตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
นะฮะแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่ได้อยากปล่อยหรอก
ครับ
ส่วนตัวของแบรนดอน โรเจอร์สที่เป็นกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าอยากให้แม็กควายพัฒนาตัวเองในเลสเตอร์ต่อไป
ผมเป็นแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยปวดหัวเลยนะ
อืม
คือพอมาคุมได้แป๊บเดียวมีแต่คนจะเอาแม็กควายเอาชีเวล
ตีละมอง
เอาเตเลมอง
เออ
เจมส์แมดิสัน
เอาเจมส์แมดิสันนี่มันจะมาให้กูสร้างทีมเลยเหรอเออถ้าผมเป็นแบรนดอน
ใช่
โรเจอร์ผมจะคิดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าคืออยากได้ไม่อยากขายก็จริงแต่คงยากที่จะยื้อเอาไว้เพราะว่าค่าตัวที่สองทีมอาจจะประเคนให้เนี่ยอาจจะสูงกว่าค่าตัวของฟานไดก็ได้
ครับ อื
อืม
ที่เป็นค่าตัวกองหลังนะฮะ
ม อืมอืม
ถ้าถ้าแพงกว่าฟานไดนี่ก็เจ็ดสิบห้าบวกเลยนะ
ใช่
อืมอืม
โอ้มีคิดหนักอยู่เหมือนกันนะ
ผม มันมันพูดยากอ่ะคือ
โอ้แต่โอ้โหเรื่องค่าตัวเนาะอืม
อืม
คือถามว่าฟานไดกับแม็กควาย ใครควรจะมีค่าตัวแพงกว่ากัน แน่นอนครับฟานไดค์ควรจะต้องแพงกว่า
ด้วยผลงานใช่
แต่แม็กควายมันได้เรื่องโควต้า homegrown ไง
ครับ
ครับ
เรื่องของการเป็นนักเตะท้องถิ่น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะค่าตัวพื้นฐานเท่าไหร่ เงินมันจะบวกขึ้นไปอีก
อืม
อืม
ผมก็เลยมองว่าแม็กควายถ้าเงินมันไปไกลถึงขั้น เจ็ดสิบห้า เท่าฟานไดค์ผมว่ามันก็มีเหตุผลนะ
ครับ
มีเหตุผลตรงตรงค่าเป็นชาวอังกฤษอย่างที่โบ๊ทบอกไงเป็น
ใช่มันมีเหตุผลตรงนี้เหมือนกัน
ทีมชาติอังกฤษด้วยเป็นเป็นเป็นตัวหลักตัวหลักแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ใช่อีกอย่างหนึ่งครับคือสัญญาเขายาวเหลือยาวมาก
ยังไง
อืมอืมอืม
ห้าปี
เออ
อืมอืม
เพิ่งบอกว่าเพิ่งต่อไปเมื่อประมาณสักไม่นานเมื่อปลายปีที่แล้วมั้ง
เมื่อปลายปีที่แล้วใช่สัญญา
เออ
ครับ
เหลือห้าปีถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ย
นี่แหละ
ว้า
ครับ
ตรงนี้แหละทำให้ค่าตัวมันไม่มีทางถูกอยู่แล้วอันนี้
ใช่
อืม
แฟนแมนยูต้องทำใจ
ครับ
อืม
แล้วช่วงอายุของแม็กควายตอนนี้ ยี่สิบหก ปี
ครับผม
กำลังพีค
นะครับ กำลังพีคคือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการย้ายทีมเพื่อยกระดับตัวเอง
ครับ
อืม
นะครับจริงๆอยู่กับเลสเตอร์ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกนะอยู่กับเลสเตอร์คุณได้อย่างน้อยก็ได้การันตีตำแหน่งตัวจริง
อืม
ครับ
ได้ลงเล่นต่อเนื่องมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษแต่ว่าต้องยอมรับว่าการไปอยู่กับแมนยูมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของนักเตะแล้วยิ่งเป็นนักเตะอังกฤษด้วยนะครับ
อืม ครับ
เออเออ
แมนยูก็เป็นจุดมุ่งหมายของหลายๆสโมสรแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดี
อืม
แล้วถ้าอยากได้แชมป์อยากลุ้นแชมป์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่น่าสนใจมาก
ใช่
ใช่
แต่ผมว่าการการันตีตัวจริงจะไม่เท่า
แมนยู
จะไม่เท่าแมนยู
อืม
ผมว่าแมนยูเขากำลังเกาถูกที่แล้วตอนเนี้ย
อืม
ครับ
และไม่ได้เกาแค่เซนเตอร์แบ็กนี่ผู้การ
ใช่ข่าวใหญ่มันไปเกาที่อื่นด้วย
เกาตรงไหน
เกา
เกาส่วนไหน
ฝั่งขวาครับแบ็คขวา
อ๋ออ๋อ
อ๋
เฮ้ยคุณให้กับผม
อืม
อ
เกาอะไรอ่ะ
ไม่ก็ถูกแล้วไง แบ็คขวาไง เออเออ
อ่าอีกข่าวหนึ่งจาก Sky Sport ครับยืนยันเหมือนกันว่านอกจากแม็กควายแล้ววานบิซาก้าก็เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของแมนยูที่ยังไม่ทิ้งไปเหมือนกัน
อืมอืม
อืม
เอาเอายังเอาอยู่
ครับ
ใช่
เรานำเสนอไปรอบนึงแล้วว่าแมนยูเนี่ยยื่นไปครั้งแรก สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าโดนปฏิเสธไป
ครับ
อืม
นะแล้วก็ตั้งราคาไว้บอกว่าถ้าคุณไม่ยื่นมา หกสิบ ล้านเนี่ย
เออ
พวกเราไม่ขาย
ไม่ขายโว้ย
อ่า
นะครับแต่แมนยูบอกว่าเดี๋ยวเดินมาเจอกันครึ่งทางแล้วกัน
ท้อไหม ไม่ท้อ
อืม
เออไม่ท้อสู้ต่อแต่ว่าขอครึ่งทางนะเจอกันระหว่างทางเนี่ยห้าสิบล้านได้ไหม
อืม
อืม
เออนี่ก็แบบเพิ่มให้แล้วสิบล้านนะ
ครับ
อืม
ซึ่งการรายงานครั้งนี้น่าจะบ่งบอกได้ว่าแมนยูยอมที่จะเสี่ยงกับเด็กอายุ
อยากได้จริงๆนี่สมมุติอ่ะอ่ะสมมุติถ้าเกิดได้ห้าสิบล้านคนนี้แล้วสมมุติคริสตัลพาเลซอ่ะเอาก็เอาคริสตัลพาเลซคว้าแล้วก็ได้แม็กควายเจ็ดสิบห้า
ยี่สิบเอ็ด คนนี้ ครับ อืม
ร้อยยี่สิบห้าล้านกับการเสริมแบ็คขวากับเซนเตอร์
ซึ่งผมว่าก็ก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็เป็นสองตำแหน่งที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะไม่ได้ซื้อฟุ่มเฟือย
อืม อาจจะดูแพงก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปปล่อยคนอื่นออกด้วยอย่างเช่นคนที่จะไม่ได้ใช้หลังจากนี้ใครนะอ่าบายี่
โรโรโฮ
อืมดาเมียนพวกนี้
โรโฮก็ต้องเอาปล่อยออกไปบ้าง
คือผม
สมอลลิงฟิลโจนไม่ปล่อย
เพิ่งต่อสัญญา
อ๋อ
คือผมมองว่าถ้าลงทุนแพงแต่ตอบโจทย์ถูกตำแหน่งที่อยากได้
ก็ต้องเอา
มันก็ต้องเอาดีกว่าไปลงทุนแบบอ่ะถูกกว่านี้สักสิบล้านแต่ซื้อมาแล้วไม่เก่งจริง
ใช่
อืม
อันอันนี้ยกตัวอย่างแบบ เจ็บแต่ให้มันจบสมมุติว่าตอนที่ลิเวอร์พูลไปซื้อฟานไดค์
อ่า
ซื้ออาริซงเบเกอร์ก็ตัวละตั้งเจ็ดสิบหกสิบอะ
ใช่อันนี้เจ็บแต่จบจริง
คือบางทีก็ต้องก็ต้อง
อืม
ต้องเสี่ยงมันต้องเสี่ยงอ่ะ
กัดฟันซื้ออะ
ต้องเสี่ยง
ผม ผมมองว่าฟานบิซาก้าอันนี้โดยส่วนตัว มองว่าค่าตัวที่เหมาะสมเนี่ย ผมว่าสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า แต่ถ้าพาเลสเขาจะโก่งมาถึง ห้าสิบ มันก็เข้าใจได้เพราะเราเคยวิเคราะห์ไปนานแล้วว่าการที่แมนยูไม่ได้เล่น
ครับ
ยู ซี แอล ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อสตาร์ไม่ได้
อืม
แต่ เงินมันต้องแพงขึ้น
ครับ
ครับ
ใช่
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องยอมรับสตาร์ซื้อได้แต่เงินแพงขึ้นค่าเหนื่อยต้องจ่ายหนักขึ้น
ใช่ คือ คือเนี่ยคนคอมเมนต์มาว่าจริงๆแบ็คเนี่ยระดับแบบเพิ่งเกิดปีเดียวสามสิบล้านก็โอเคซึ่งผมก็เห็นด้วยมันก็ไม่ควรเกินนั้น
อืม ใช่
ใช่
แต่ในตลาดปัจจุบันมันเป็นไปไม่ได้
มันพุ่งไปไกลแล้ว
ซึ่งถ้ามองอย่างหนึ่งคือพาเลซ
อืม
เออ
ไม่ใช่ทีมที่ผลิตดาวรุ่งได้บ่อยแล้วหาเงินจากส่วนนี้ได้บ่อย
อืม
อืม
ถ้าจะปล่อยสักคนหนึ่งมันต้องได้น้ำได้เนื้อ
ต้องได้กำไร
แล้วสองคนนี้คืออังกฤษทั้งคู่
อืม
ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้อยากปล่อยด้วยอ่ะ
นี่คือ point สำคัญ อืม
ครับ
นะครับคือพาเลซเองก็ไม่ได้มีความจำเป็นอ่ะสมมุติว่าเฮ้ยแมนยูไม่ยอมสู้สู้ไม่ได้เขาก็เก็บนักเตะเอาไว้ใช้งาน
อืม
อืม
เพราะว่านี่ก็เป็นนักเตะตัวหลักของเขาอะนะ
ใช่
อืม
ครับเขาไม่มีความพยายามเขามีเขาเรียกว่าอะไร มีสิทธิ์ตั้งราคาในฐานะผู้ค้า
อืม ใช่
นะ
คือคือถ้าถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะๆเนี่ยก็ต้องปั้นเองแต่ปั้นเองใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ
อืม ใช่
มันบางทีถ้ายิ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ย ปีที่แล้วจบที่หก
ครับ
อืม
ปีถัดมาต้องตั้งเป้าหมายให้สูงกว่านี้คือต้องไปที่สี่หรืออาจจะต้องให้ดีกว่านั้น
ถูกต้อง ครับ
ครับ
ก็ถ้าจะรอแค่ปั้นดาวรุ่งมันก็ไม่พอไงต้องซื้อด้วย
มันไม่ทัน
แต่ถ้าถามพี่ๆรวมถึงตัวผมแล้วห้าสิบล้านปอนด์เป็นไงแพงนะ
แพง
มันแพง
ก็ต้องยอมอ่ะ
แต่
แพงแต่ต้องยอม
อาจจะต้องกัดฟัน
อืม
เออต้องยอมจริง
อืม
แล้วปฏิเสธไม่ได้ถ้าเกิดว่าโซชาเล็งนักเตะอังกฤษเป็นหลัก
ๆอืม
ผมว่าเขาเล็งถึงเรื่อง mentality แบบเขาคงคิดว่านักเตะอังกฤษอ่ะ น่าจะแบบเล่นเพื่อเขาได้อ่ะ
รู้สึก
อืมอืม
แล้วรู้สึกแบบ ภูมิใจกับการเล่นให้แมนยู
อ่าแล้วแล้วดีดีกว่าไปซื้อพวกต่างชาติที่แบบเราก็เจอปัญหามาแบบซื้อต่างชาติแล้วก็ล้มเหลวมาหลายคนอะไร
ครับ
คือตอนนี้เวลาเวลาแมนยูซื้อนักเตะนะต้องบวกบวกค่าไม่ได้ไป ยู ซี แอล เพิ่ม
จริง
อ่ะตีขั้นต่ำเลยประมาณสิบล้านปอนด์
ใช่ใช่ อืม
อืม
อันนี้เป็นค่าที่ไม่ได้ไป ยู ซี แอลเพื่อดึงดูดนักเตะ
ครับ เออ
คุณต้องบวกส่วนนี้เพิ่มเข้าไป
มันก็เหมือนตอนที่อ่าหลุยส์ฟันกาวมาคุม
อืม
ก็ก็ซื้อได้แต่แพงหน่อย
ครับ
ครับ
ใช่
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องยอมรับ
ต้องล่อใจหน่อยแ
นะ
นะ
ต่ว่าพอผมว่าถึงแมนยูจะซื้อนักเตะอายุน้อยแต่ราคาแพงเนี่ยเอ่อพวกพวกตำนานเก่าๆของทีมอ่ะจะเห็นด้วยเขาจะคิดว่าการซื้อนักเตะทุ่มเงินเยอะจริงแต่ใช้งานได้ยาวอ่ะดีกว่า
อืม
อ่า
ไปซื้อพวกนักเตะเกรดเอราคาร้อยล้านแล้วใช้ได้ปีสองปีอย่างนั้นนะไม่คุ้ม
อืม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  ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่านี่นะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็คุ้มมองในแง่เงินก็คุ้มถ้าเกิดว่านักเตะเป็นของแท้และใช้ยาวๆได้
นะ คือ
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะสองคนนี้ค่าตัวมีโอกาสถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์
รวมกัน
แต่ถ้าซื้อมาแล้วเล่นดีทั้งคู่จริงๆอ่ะ
โอ้โห
ผมว่าก็คุ้ม
ยาว โดยเฉพาะวันวีซาก้าเนี่ยถ้าเก่งถ้าของแท้นะสิบปี
จริง
โอ้โหสบายสบาย
ก็ยังเล่นได้
ได้
เลย
ตัวอายุของแม็กควายี่สิบหกใช่ไหม
ก็ยังได้อีกยาว
อืม
พีคได้อีกห้าปีเลย
นะ
อืม
ใช่
สบาย
ตอนตอนนี้เขาเถียงกันว่าใครเป็นคนทำให้ราคาตลาดปั่นป่วนบางคนบอกเรอัลมาดริดคือเรอัลมาดริดก็เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันแต่ผมว่าอันที่แบบ
ครับ
เนมา
ป่วน
ร์
ป่วนจนแบบไม่เหลือแบบไม่เหลือเค้าโครงอ่ะเปเอเช
เออกระจุยกระจายเลยอันนั้น
ถูก
คือเขาขยี้ซะกระจุยเลย
คือ คนก่อนที่จะเป็นเป็นเนย์มาร์คือใครนะไอ้ป็อกบา
ป็อกบา
ป๊อกบา
ป็อกบาก็แมนยูก็เหมือนกันเป็นคนเริ่มต้นเหมือนกันแปดสิบเก้า
อืม
อืม
แต่จากแปดสิบเก้ามันข้ามไปสองร้อยยี่สิบสองล้านได้ไง
มันห่างกันเยอะเลยนะ
อ่าถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็หนึ่งร้อย
อืม
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด อ่ามันมีเงินปอนด์กับเงินยูโรนะ
มันก็ร้อยกว่าละ
มันก็เกือบสองร้อยล้านอะ
ใช่
เออ นะโอเคไปดูอีกตำแหน่งหนึ่งผู้
ครับผม
มีอีกใช่ไหม
รักษาประตู
โอ้โหนี่แมนยูมาเยอะจริงๆนะ
ใช่ วันนี้เป็นวันของผีจริงๆนะเพราะว่าอีกข่าวหนึ่งครับอันแต่อันนี้มันมาจากสื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับ ตัวเนื้อข่าวน้อยลงมานิดนึงเพราะว่าเป็นทางด้านของ
อืมอืม
อี เอส พี เอ็นเป็นสื่อ
ครับ
อืม
ของอเมริกานะฮะก็รายงานถึงสถานการณ์ของยานโอบลัคครับบอกว่านักเตะเนี่ยไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่าฮะ ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเขียนในข่าวนะบอกบอกว่าตัวโอบลัคเนี่ย frustrated by Atletico's lack of ambition ก็คือ
ไม่พอใจ
ดูไม่ค่อยโอเคกับกับแนวทางกับความก้าวหน้าในสโมสรแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าย้ายดีกว่า
อืม ครับ
แล้วถ้าย้ายมาแมนยูเนี่ยก็โอเคเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นแฟนผีตั้งแต่เด็ก
อื
แถม
ม
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้ามาเล่น ยู ซี แอล เอ้ยถ้าไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ก็โอเคอ่ะก็มาลอง
อืมอืมอืม
ชิมลางดูในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ใช่
ผมว่า ผมเข้าใจโอบลักนะเพราะปีนี้ตราหมีเสียตัวหลักไปเยอะมาก
ฮะ ครับ
ครับ
เสียโกดินเสียฟิลิเป้หลุยเสียลูก้าแซฟนองเดสกริสมันควรฟรานและเขาผมว่าฝีมือก็
กิสมัน
world class
อ่า
แล้วแมนยูถ้ามองดีๆมันก็พอมีช่องตรงที่ว่าถ้าดาวิดเดเคอาย้ายขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ครับ
เนี่ยคือตัวแทนแล้วมันเป็นตัวแทนที่ลงล็อกเลย สมน้ำสมเนื้อผมให้ระดับ เด เค อาร์ กับโอบลัคใกล้เคียงกันมาก
คือก่อนอันเนี้ยมีข่าวกับโกในโมนาโกใช่ไหม
อ่า ในในลีกเอิง
ลีกเอิงอ่ะลีกเอิง
ในลีกเอิงผมจำไม่ได้
ฝรั่งเศส
ไมค์เมยอง
อ่าไม้เมยองพอมีข่าวคนนี้ปุ๊บมันก็เสียงแตกบางคนบอกเอ้ยโอเค
อืมอืม
เขาก็โชว์ผลงานได้ดีบางคนก็บอกเอ้ยชื่อยังไม่ถึงอะไรแบบเนี้ยหรือซิเลเซนก็ตามแฟนแมนยูบางคนก็ไม่อยากได้บางคน
ใช่
อืม
ก็อยากได้แต่ว่าถ้าเป็นโอบะสมมุติถ้าเป็นชื่อนี้ผมว่าแฟนแมนยูไนเต็ดโอเค
แต่ทำใจอย่างหนึ่งนะ
อืม
ค่าตัว
ไม่เบา
แปดสิบล้านปอนด์อย่างต่ำเลย
มันมันมีค่าฉีกสัญญาเท่ากับบ็อกบาร์มั้งแปด
ใช่
ร้อยกว่าล้านแล้วตอน
สิบเก้า
ร้อยยี่สิบ
นี้
อืม
มันมันขึ้นไปแล้วใช่
ขึ้น
เขา
ไหม
ไปแล้ว
เพิ่งต่อสัญญาไปนะครับเพิ่มค่าฉีกเป็น
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหน่วยเป็นยูโรหรือ
โอ้โห แต่
อืม
ปอนด์นี่แหละ
แต่พอมองว่ามันมันขึ้นไปหลักขนาดเนี้ยเป็นร้อยกว่าล้านเนี่ยผมมองว่า แมนยูเขาจะ กล้าไหม
น่าคิดน่าคิด
เพราะว่าเพราะว่าผมว่ามันมันมันอาจจะยังไม่ใช่งานด่วนอะงานด่วนมันคือแบ็คขวากับคู่เซนเตอร์กับ
ใช่
อืม
เซนเตอร์ก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นงานรองที่จริงๆ โอเคใช้ เด เค อาร์ ไปอีกปีนึงก็ได้
ครับ
แบบมันอาจจะค่อยไปแก้อีกซัมเมอร์นึงอะ
คือมันจะด่วนก็ต่อเมื่อ เด เค อาร์ ตัดสินใจย้ายเลยอ่ะด่วนแน่
ใช่ใช่อันนั้นด่วนเออเออมันด่วนอีกทีนึง
<laughs> ด่วนเลย
จริงจริง
ครับ